สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ วันนี้นะคะ น้องกิฟก็พามาชม นี่เลยค่ะ BMW ห้าสองห้า i S E ปี สองพันห้า รหัส อี หกศูนย์ นั่นเองนะคะสำหรับซีรีส์ ห้า คันนี้ค่ะ น้องกิฟบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าอายุอานามของเขานะคะ จะเยอะมากแล้ว แต่สมรรถนะของเขาไม่ได้ลดลงเลยค่ะ รวมถึงความหล่อคมเท่ที่มีอยู่ในตัวของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องกิฟนะคะจะพาชมรอบๆคันภายในห้องเครื่อง ภายในห้องโดยสารกันนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ดูอย่างไฟหน้าของเขาเลยค่ะลูกค้าเป็นแบบว่าเฉียวคมกลมโตนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์รูปวงแหวนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนี้เลยที่ทำให้เขาดูเด่นๆนั่นก็คือกระจังหน้าที่มาพร้อมโครเมียมสีเงินนะคะ ที่ตัดกับสีรถทำให้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูเท่มากขึ้นไปอีกค่ะ มาต่อด้วยด้านหลังของเขานะคะ ลูกค้านี้เลยมาพร้อมกับท่อไอเสียคู่นะคะ ลูกค้าพร้อมโลโก้ BMW ห้าสองห้า ไอ ค่ะ เดี๋ยวน้องกิ๊ฟเปิดดูด้านหลังให้ดูนะคะ ฝาท้าย อ่า นี่เลยจ้า ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบนะคะ ถึงแม้ว่าคันนี้จะผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์อะไหล่ยังอยู่ครบค่ะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกิฟก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารซีรีส์ห้าเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่ามันกว้างมากค่ะลูกค้ากว้างแล้วก็ที่สำคัญนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ ก็จะออกเป็นโทนสีเทาค่ะ สลับกับสีเทาเข้มแล้วก็ลายไม้นะคะทำให้ดูแบบว่าสวยงามนะคะ นี่เลยดูแบบหรูหราเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ จากลายไม้ของเขาที่แบบว่ามองแล้วธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้เข้ามาสัมผัสแล้วเอ้ยมันหรูอ่ะลายไม้ไม่ได้มีแค่โซนๆกลางนะคะ ยังมีข้างๆตรงนี้ค่ะ เพิ่มความแบบว่า เอ้ย มีอะไรที่แบบว่ามันดูแล้วแบบสะดุดตาหรูหราขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลย เบาะนี่ค่ะลูกค้า เบาะของเขาเนี่ยเป็นหนังทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมหัวเบาะ ไอ เอส อี นะคะ เป็นหนังค่ะลูกค้าสามารถปรับได้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องกิ๊ฟปรับให้ดูนะ นี่เลยจ้า ฟืบเป็นปรับไฟฟ้านะจ๊ะลูกค้า ปรับขึ้นลงได้ค่ะ เป็นหัวหมอนรองคอเรานะ แล้วก็มาในส่วนตรงนี้ข้างหน้าน้องกิฟนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ได้นะคะ บวกลบนะคะ นี่เลยควบคุมกดรับโทรศัพท์วางหูโทรศัพท์ได้นะคะ ถัดกันมาตรงนี้จะเป็น cruise control ค่ะลูกค้า ตรงนี้คือสำคัญมากๆช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ เวลาเราขับรถทางไกลๆนะคะ ใช้โหมดนี้ได้เลยตอบโจทย์สุดๆ ช่วยให้คนขับไม่เมื่อยล้าด้วยค่ะ อ่าที่สำคัญประหยัดสุดๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจอ command จอ command ของเขามีขนาด เจ็ด นิ้วค่ะลูกค้า ตรงนี้จะเป็นปุ่ม iDrive นะคะ สามารถควบคุมหรือสั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ฟังวิทยุได้นี่เชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ แอร์ของเขานะคะก็เป็นแอร์แยกฝั่งซ้ายขวานะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ดั่งใจของเราเลยได้นะคะ ว่าจะเอาอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คือเย็นมากๆค่ะคันนี้น้องกิฟบอกเลยคือภายในคือเย็นมาก แอร์ของเขาไม่ได้มีแค่ตอนหน้าอย่างเดียวนะคะ ด้านหลังตรงเนี้ยก็มีด้วยค่ะทำให้ผู้โดยสารข้างหลังเนี่ยคือแบบว่า ก็ได้รับแบบความเย็นได้เต็มที่เลย ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะนั่งมุมไหนของรถแล้วจะร้อนนะคะ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ หก ทิศทางและที่สำคัญนี้เลย Memory ได้ สอง ระดับด้วยค่ะ ข้างๆกันจะมีปุ่มกลมๆ ปุ่มนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นปุ่มปรับเบาะนะคะ จะช่วยในเรื่องของการโอบรักสรีระของเราได้มากขึ้น คนไหนที่แบบว่าชอบความแรงความสปอร์ตคือคันนี้ของเขาเนี่ยคือตอบโจทย์อยู่แล้ว แล้วเวลาพอตอบโจทย์เสร็จใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งเบาะเนี่ยเราก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยให้มันโอบกระชับเรานิดนึงเพิ่มแบบว่าเพื่อความคล่องตัว เวลานั่งรู้สึกว่าเอ้ยอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะมีตรงในส่วนของเบาะรองน่องนะคะสำหรับขาสั้นก็ไม่ต้องปรับค่ะลูกค้า ถ้าขายาวก็ปรับออกมานิดนึงจ้า นี้เลยนุ่มมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องกิฟลืมบอกเลยคือคันนี้พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะมีนี่เลยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกถ้ามองใกล้ๆรู้สึกแบบเฮ้ยมันดูแพงมากอะดูแบบหรูหราและที่สำคัญคือใหม่มากๆค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ห้า สปีดค่ะลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบนะคะ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงม้านะคะ และที่สำคัญบริโภคน้ำมันของเขาอยู่ที่ เก้าถึงสิบสาม กิโลลิตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้านะคะ ถ้าเราวิ่งทางไกลๆอย่างเงี้ย ก็จะได้เรื่องของความประหยัด เพราะว่าเรามีใน cruise control ตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ ช่วยในการแบบว่าลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิง เพิ่มความประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องกิ๊ฟจะไปนั่งภายในห้องโดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ว่ามันจะกว้างแค่ไหน นั่งได้กี่ท่านเชิญค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกิ๊ฟก็มานั่งด้านหลังกันแล้วค่ะ ขอบอกเลยว่าคือกว้างมากสามารถนั่งกันได้สามคนเลยนะคะลูกค้า แต่ถ้าว่าเอ้ยเรามากันประมาณสี่คนก็ข้างหลังสองใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ลงได้ค่ะ ชึบ อ่า นี่เลยจ้า ชึบสามารถวางแก้วน้ำได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถวางของได้เพิ่มได้นะคะ หรือเป็นที่พักแขนของเราก็ได้ค่ะลูกค้า นี่สะดวกสบายค่ะ เห็นไหมคะว่ายังใหม่อยู่เลย ถือว่ารถเขาแบบว่าจะปีลึกแล้วแต่สภาพเขาแบบคือได้อะดูแลดีมากค่ะเจ้าของเดิม เดี๋ยวน้องกิ๊ฟเอาขึ้นก่อนนะคะชึบนี่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยนั่งแล้วมันรู้สึกว่าพอดีตัวเราทำให้รู้สึกว่าเอ้ยนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม่านกันแดดนี้เลยจ้าเป็นแบบแมนนวลค่ะลูกค้ายังใช้งานได้ปกตินะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังของเขาตรงนั้นจะเป็นไฟฟ้านะคะ สามารถควบคุมจากด้านหน้าได้เลยค่ะ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลย สิ่งที่กิฟชอบภายในคันนี้คือว่าเขาว่าเป็นหนังทั้งคันในเรื่องของการทำดูแลทำความสะอาดก็คือง่ายแค่เราแบบว่าอ้ามีผ้าหมาดๆเช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ออกแล้วค่ะทำความสะอาดง่ายนั่นเอง ตรงนี้ค่ะจะมีแอร์ด้วยนะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยอุ้ยรถซีรีส์ห้าคันใหญ่ขนาดนี้แอร์จะเย็นหรือเปล่าโอ้โห เย็นมากค่ะลูกค้า เพราะว่าเขายังมีแอร์ตอนหลังตรงนี้ให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจซีรีส์ห้าคันนี้นะคะ ไปพบกับเราได้ที่ Open Road ค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องมาในราคาค่าตัวที่แบบเบาหวิว ใครๆก็สามารถครอบครองได้นะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok ไลน์ Official นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้กิฟกับซีรีส์ห้าของกิฟนะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND